อ้าว ปลาตาย
เอ๊ะ อันนี้ให้เลือก
ปลาหนองสระตายนะ น็อกเบิดเลยนะ หนองสระปลา
เบิด ตายเบิดครับ ปลาเนี่ยบ่เหลือจักตัว
โอ้
ปลาเข็งอยู่นี่จะเหลือนะครับ ปลาตะเพียน ปลาซุ่มนี่บ่เหลือ
ปลาไอ้ ปลาหมู่นี่บ่เหลือแล้ว
ครับ ถ้ามีก็สิเหลือปลานิลครับ ที่จะเหลือ
เออ
ก็ปลาพวกปลาลอยน้ำ
ปลายี่สก ปลา
ปิวนี่ไม่เหลือ
ปลายี่
ก็บ่เหลือครับ
ปลานวลจันทร์ ปลายี่สกหมู่นี่นะ
ครับ บ่เหลือครับ
จักกิโลตาทอมนะตัวนั้นน่ะ
โอ้
ปลาน้ำ ไป หมา หมา ไปไหม
เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ เบิด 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 นะ โอ้ เอาเข่งมัน อันมันหลายพี่เสียอยู่ที่ดินเสีย
เข่งมันกะหลายแล้วกันเอาเสื้อป่าแล้วอันนี้กะ
อย่าไปหายุ่งเด้อหมาในเด้อ โอ้ย ปลาตั้งหนองน้ำเบิดเลย
พี่ครับอาจารย์ มีแต่ปลานอกน้ำครับ มันอยู่ทางใต้ครับ โอ้ย เออ ครับอาจารย์ เขาเอาชุดลอยเบิด
อยู่ซื่อๆ อยู่ มันมาน่ะ
ไอ้ โอ้ ไอ้เขาเอาชุดทั้งเครื่องลอยน้ำเบิดครับ ก็เหลือชุดใต้น้ำลอยขึ้นมาอีกคือเก่าครับ เบิดบ่
เอาแยงมาหลองมาแก่ลงแก่ขึ้นมาเลยเนาะลุง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
แต่ตัวใดตาย
งมเอา
เอาขึ้นไปขังไว้หม่องใหม่
งมเอาใส่นะ ไล่เอา กระสัน
นั้นได้ถือโทรศัพท์อยู่ตะแคมาให้บ่ ไอ้เจ้าได้เป็นหมู่กับไอ้ลุงอีกิบอยู่บ่
นี่ ย่างลงนะฮันเด้ ย่างลงมานะใส่
ปลาลงไปจัดการ
นะใส่ โอ้ ปลาตายเบิดเลย หนองสระเฮา
เอาลงปลาเอาบุตร
น้ำเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ เบิดเลย ปลาในหนองสระ วัดถ้ำผาป่อง น็อกน้ำ มันเป็นเข่งเป็นอะไรอย่างจ้ะ เบิดเลย มดกะมาพอหมดได้สวยมา เอาได้หมดกะมาพอหมดได้เต็มเลยได้หมดที่เลย หมด หมด นี่ อันที่มานี่ นี่หมด หมดงามมา มาพอหมดเลยได้ไม่ออกจับบ่ได้เลย หมดก็พอหมดเลยได้นี่ นี่มา เออ พิลึกแค่พูดอะ เบิดหนองสระเลย <laughs> ปลาตาย น็อกน้ำ น้ำเสีย โอ้ ตายเบิดเลย นี่ ที่เอามาใส่นี่แหละ เอาลงใส่น้ำนี่ นี่ นี่ จับไปทางนั้นนี่โลด เอาไปล้างทางขี้ดินนะโลดพุ้นน่ะ มัน